สวัสดีครับ ผมโอมจากช่อง Go Cub นะครับ ก็วันนี้นะครับ เราจะไปกันที่จังหวัดสระบุรีนะครับ เราจะไปน้ำตกโกรกอีดกนะครับ ก็ตอนนี้เวลาประมาณสักตีห้านะครับ ก็เดินทางออกจากกรุงเทพเพราะว่าเราต้องไปถึงที่นั่นเช้านะครับเอาน้ำตกโกรกอีดกอันนี้วิธีการเข้าไปนะครับ คือเขาจะเปิดเป็นช่วงเวลาเวลาใช่ไหมครับ ไม่ได้เปิดตลอดทั้งปีนะครับ ก็เป็นช่วงนี้นะครับ ช่วงหน้าฝนที่สามารถไปท่องเที่ยวได้นะครับ แล้วก็เหมือนจะปิดช่วงประมาณสักเดือนพฤศจิกพฤศจิกายนนะครับ ส่วนวิธีการเข้าไปนะครับ ก็ทำได้สองวิธีนะครับ ก็คือวิธีแรกก็คือจองผ่านทางเพจนะครับ แต่ผมจะขึ้นเพจไว้ให้นะครับ เป็นเพจของวิสาหกิจชุมชนนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ walk in นะครับ ก็ตอนนี้ผมใช้วิธีการ walk in ดูนะครับ ก็คือเดี๋ยวจะไปดูกันที่ที่ตรงนู้นเลยว่าเต็มหรือเปล่านะครับ ซึ่งถ้าใครจะ walk in แบบผมเนี่ยนะผมแนะนำว่าให้ไปเช้าๆนะครับ เพราะว่าเขาจะเริ่มเดินรอบแรกนี่ก็ประมาณสักแปดโมงเช้านะครับ ก็ตอนนี้ก็จะพยายามไปให้ทันรอบแรกนะครับ โอเค แล้วก็เดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้จะเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็เอาใจช่วยด้วยนะครับว่าผมจะได้เข้าไปเดินในน้ำตกโกรกอีดกหรือเปล่านะครับ หรือถ้าไม่ได้เข้าไปเดินนี่ไม่รู้จะไปไหนเหมือนกันนะครับ เอาใจช่วยด้วยนะครับ โอเคครับ ก็ตอนนี้นะครับเราอยู่ตรงแถวรังสิตแล้วนะครับ ทางที่จะไปน้ำตกโกรกอีดกนะครับ ก็คือเป็นทางเดียวที่ไปจังหวัดนครนายกนะครับเพราะว่าน้ำตกโกรกอีดกเนี่ยอยู่ในส่วนหนึ่งของเขาใหญ่นะครับ ถือว่าเป็นน้ำตกที่มีความสูงที่สุดนะครับ ในภาคกลางนะครับ ก็ทางที่จะไปก็คือทางเดียวกันเลยนะครับ ก็ตอนนี้ก็น่าจะเวลาประมาณเอ่อตีห้ายี่สิบประมาณตีห้ายี่สิบนะครับ ก็เดี๋ยวเดินทางกันต่อนะครับ พยายามจะไปให้ถึงสักประมาณเจ็ดโมงเจ็ดโมงครึ่งนะครับ โอเคครับ รับชมกันต่อครับ
ครับ สวัสดีครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Go Cub อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็วันนี้นะฮะก็มี plan คร่าวๆว่าเราจะไปกันที่น้ำตกโกรกอีดกนะครับ จังหวัดสระบุรีนะครับ อยู่ที่อำเภอแก่งคอยนะครับ ถือว่าเป็นน้ำตกที่สูงที่สุดในภาคกลางนะครับ ก็จะอยู่ในเขตของเขาใหญ่ด้วยนะครับ แผนคร่าวๆวันนี้นะครับ เราก็จะตั้งใจจะไปให้ถึงประมาณสักช่วง เจ็ดโมงนะครับ เพื่อจะทันอ่าให้เดินในรอบแรกนะครับ ซึ่งจะเป็นรอบ แปดโมงเช้านะครับ ส่วนระยะทางในการเดินนะครับ ก็ขาไปนี่ก็เดินเข้าไปนี่ สี่ กิโลนะครับ ขากลับก็อีก สี่ กิโลนะครับ น่าจะใช้เวลาประมาณสักครึ่งวันนะครับ โดยประมาณนะครับ อ่า ส่วน อ่า มีค่าใช้จ่ายด้วยนะครับ ค่าในการที่จะเดินเข้าไปเนี่ยนะครับ ก็จะมีค่าอยู่ ค่าธรรมเนียมอยู่ประมาณ สามร้อย บาทนะครับ เพื่อนๆก็อย่าลืมเตรียมไปด้วยนะครับ ส่วนรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ เดี๋ยวพอไปถึงแล้วเดี๋ยวเราจะคุยกันอีกทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็รับชมกันต่อนะครับ
โอเคครับ ก็มาถึงตรงสี่แยกบางอ้อนะครับ จากตรงนี้เราก็เลี้ยวซ้ายนะครับ ไปทางแก่งคอยนะครับ สามศูนย์ห้าหนึ่ง นะครับ ก็ตอนนี้เหลือระยะทางอีกประมาณสัก ยี่สิบเจ็ด กิโลโดยประมาณนะครับ ก็จะถึงที่ จุดลงทะเบียนนะครับสำหรับขึ้นน้ำตกโกรกอีดกนะครับ ตอนนี้อากาศก็เย็นๆนะครับ เย็นๆ มาตั้งแต่เช้าตั้งแต่ตีห้าเลยครับ อากาศค่อนข้างเย็นๆ สบายๆนะครับ โอเค เดี๋ยวเลี้ยวซ้ายก่อนนะครับ
ก็ในส่วนเรื่องการเตรียมตัวอีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่ต้องเตรียมไปด้วยก็คือเรื่องอาหารนะครับ กับเรื่อง อ่า เรื่องน้ำนะครับ อ่า ก่อนที่จะเข้าไปนะครับ ผมแนะนำว่าให้ซื้ออาหารนะครับ เสบียงนะครับ แล้วก็ซื้อน้ำเข้าไปด้วยนะครับ เพราะว่า อ่า จะใช้พลังงานค่อนข้างเยอะนะครับ แนะนำว่าให้เตรียมน้ำเอาไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ในส่วนแถวตรงจุด อ่า เช็คอิน หรือจุดที่เป็นลงทะเบียนนะครับ ก็จะมีร้านค้าร้านข้าวอยู่นะครับ มีร้านน้ำด้วยนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆไม่ได้เตรียมมาก็สามารถไปซื้อที่นั่นได้ก่อนที่จะลงทะเบียนหรือก่อนขึ้นนะครับ
โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาถึงจุดที่ลงทะเบียนขึ้นน้ำตกโกอีดกแล้วนะครับ ก็เป็นจุดเป็นเหมือนเป็นปั๊มนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณเจ็ดโมงพอดีนะครับ คนก็เยอะใช้ได้เลยนะเนี่ย
โอเคครับ ก็หลังจากที่มาถึงเรียบร้อยนะครับ ก็ อ่า ทำการลงทะเบียนก่อนนะครับ โดยเราจะใช้บัตรประชาชนนะครับ แล้วก็ อ่า อย่างที่ผมบอกไปก็คือจะมีค่าใช้จ่ายอยู่ที่ สามร้อย บาทนะครับ ซึ่งค่าใช้จ่าย สามร้อย บาทนี้นะครับ ก็รวมทั้งค่าเข้าอุทยานนะครับ ค่าไกด์นำทางนะครับ เราจะมีไกด์นำทางด้วยนะครับ อ่า มีไกด์นำแล้วก็มีไกด์ปิดท้ายด้วยนะครับ แล้วก็จะมีค่ารถรับส่งนะครับ ก็รถจะเป็นรถตัวเหมือนรถรางนะครับ ตัวคันนี้เลยนะครับ เราก็จะพาเราไปที่จุดเริ่มเดินนะครับ แล้วก็รอรับเรานะครับในขากลับนะครับ เมื่อเราเดินเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ตรงนั้นจะมีค่าประกันอุบัติเหตุให้ด้วยนะครับ สามร้อย บาทนี้นะครับ ก็ถือว่าโอเคมากๆนะครับ ส่วนการเดินนะครับ อ่า อุปกรณ์ อ่า ผมลืมบอกไปว่าแนะนำรองเท้าที่เป็นรองเท้าที่พร้อมลุยนิดนึงนะครับ สำหรับการเดินในน้ำตกโกรกอีดกนี้นะครับ รองเท้าพวกรองเท้าแตะ นะครับ อันนี้ทางไกด์ไม่แนะนำนะครับ แล้วก็พวกรองเท้าผ้าใบที่ไม่ได้ใช้มานานๆนะครับ อันนี้ไม่แนะนำเหมือนกันนะครับ เพราะว่าสภาพที่เราจะเดินเนี้ย เราจะเจอน้ำตลอดเวลานะครับ แล้วก็จะเจอพวก อ่า ดินเลนนะครับ ดินเลนตลอดนะครับ ส่วนการเดินนะครับ ถือว่า อ่า ในช่วง อ่า หนึ่งถึงสาม กิโลแรกนะครับ จะถือว่ายังไม่ยากมากนะครับ จะเป็นลักษณะทางราบบวกกับทาง อ่า เลาะ ลัดเลาะน้ำตกนะครับ ไต่ทางหินไปเรื่อยๆนะครับ แต่ตัวที่เป็น อ่า ระยะทางกิโลสุดท้ายนะครับ อันนั้นจะค่อนข้างยากนิดนึงนะครับ นั้นจะดันขึ้นยาวๆเลยนะครับ แล้วก็ทางจะค่อนข้างลำบากนิดนึง บางจุดบางช่วงก็จะมีลักษณะเชือกนะครับ เอาไว้ให้ช่วยโหนนะครับ พยุงตัวนะครับ ส่วนจุดพักต่างๆนะครับ หลักๆเลยก็คือจะมีจุดพักจุดนี้นะครับ เป็นจุดแรกนะครับ ก็จะเป็นจุดที่สามารถพักผ่อนนะครับ ดื่มน้ำกินข้าวกินข้าวได้ประมาณหนึ่งนะครับ แล้วก็จะมีอีกจุดหนึ่งนะครับ อยู่ที่ชั้นห้านะครับ ชั้นห้าก็จะเป็นจุดพักที่เป็นจุดพักหลักนะครับ อันนั้นสามารถลงเล่นน้ำได้ด้วยนะครับ แล้วก็ อ่า สามารถที่จะนั่งพักกินข้าว หลังจากชั้นห้าขึ้นไปนะครับ ก็จะเป็นลักษณะอย่างที่ผมบอกไปก็คือดัน ดันเนินยาวๆเลยนะครับ ดันเนินยาวๆ ฉะนั้นผมแนะนำว่าให้พักให้เรียบร้อยนะครับ พร้อมนะครับ ไม่ต้องรีบมากนะครับ แล้วค่อยเดินขึ้นไปนะครับ ส่วนหลังจากที่ชั้นห้า อันนี้ผมจะไม่ได้ถ่ายไว้นะครับ ถือว่าเป็นไฮไลท์ของที่นี่แล้วกัน ผมเก็บเอาไว้ให้เพื่อนๆคนไหนที่อยากจะตามมานะครับ ก็มาลุ้นกันหน้างานนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ จะเดินรอดไม่รอดนะครับ ส่วนผมก็ขึ้นไปได้นะครับ ก็ค่อนข้างเหนื่อยนะครับ แต่เมื่อขึ้นไปถึงแล้วนะครับ เพื่อนๆจะหายเหนื่อยเลยนะครับ สำหรับชั้นเจ็ด ชั้นที่เป็นไฮไลท์นะครับ แล้วก็อ้อลืมบอกไปนะครับ ชั้นที่เขาห้ามเล่นน้ำตกเลยนะครับ ก็คือจะเป็นชั้นสอง กับชั้นเจ็ด คือชั้นสุดท้ายนะครับ ห้ามเล่นน้ำตกนะครับ ส่วนชั้นเจ็ดนะครับ อ่า มีสิ่งที่ต้องระวังอีกอย่างหนึ่งก็คือจะเป็นผึ้งนะครับ ผึ้งจะค่อนข้างเยอะนะครับ เขาจะมาตอมเหงื่อเรานะครับ อันนั้นก็ระมัดระวังกันไว้ด้วยนะครับ ในส่วนตรงผึ้งนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดพักจุดสุดท้ายก่อนที่จะถึง อ่า ก่อนที่จะไปชั้นเจ็ดนะครับ นี่เป็นที่ชั้นห้านะครับ จากนั้นไปแล้วก็จะดันกันยาวๆเลยนะครับ โอเคนะครับ ก็มาถึงน้ำตกชั้นเจ็ดชั้นสุดท้ายนะครับของ น้ำตกโกรกอีดกเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็พักผ่อนกันนะครับกินข้องกินข้าวนะครับ เตรียม เก็บแรงนะครับ ขาลงอีกนะครับ ขาขึ้นนี่ค่อนข้างโหดใช้ได้เลยนะครับแต่ขาลงเนี่ยผมว่าน่าจะ ลุ้นอยู่เหมือนกันว่าทางค่อนข้างลื่นเหมือนกันนะครับ ก็ยังไงนะครับ เจอกันใหม่ไว้คลิปหน้านะครับ จะไปเที่ยวที่ไหนหรือว่าจะมีอะไรน่าสนใจนะครับ ฝากติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ ฝากกด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ